สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับผม มื้อนี้ครับ อากาศร้อนนะครับผมตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนอากาศหนาวครับหมอกลงโอ้ยหลังซุ่มนี่เปียกนะครับผม ต้องคลุมผ้าด้วยนะครับ สำหรับ พวก กรงอนุบาลทั้งหลายแหล่นะครับผมนี่ครับต้องอนุบาลนะครับ นี่นะครับ สายเยี่ยครับสายเยียสายสวยงามครับผมสายเยี่ยสายสวยงามครับผม ช่องทางติดตามนะครับ Facebook กับมี่นะครับผมคิดถึงหนูคิดถึงสุนทรฟาร์มครับผม แล้วก็อีกเฟซหนึ่งกับสุนทรฟาร์มไก่เยียครับผมช่องทางการติดตามนะครับผม สำหรับผู้ใดที่บ่อยาก add ไลน์ไปคุยนำนะครับผมก็สามารถไปส่องในเฟซก็ได้นะครับผม ก็จังสอบถาม inbox สอบถามเพิ่มเติมนะครับผม นี่แหละครับ สายเยี่ยครับผมเน้นสายเยี่ยครับ สายเยี่ยสายสวยงามสายสวยงามครับ อย่างอื่นก็ตามมาด้วยครับมีหลายคือกันครับผมเบอร์แข้งเบอร์เคิงนะครับ นี่คือกันครับผม นี่แหละครับ การเลี้ยงกับประมาณนี้แหละครับผม เลี้ยงกะ แล้วตาเฮ้านะครับผม พอบินออกปากทอได้กับปล่อยก็ได้ครับผมถ้าปล่อยไปแล้วแม่ลูกอ่อนหลายๆสี่อันตรายนะครับ พอหยังวะ ตีลูกกันครับตีกันเหยียบลูกโอ้ยขาหักขาเพ่ครับผม เบิ่งยากนะครับผม ครับช่วงนี้ก็มีเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ น้ำกะบ่ได้ผสมยาหยังนะครับผมกับประมาณนี้แหละครับ ครับนี่แหละครับผม บรรยากาศครับเบิ่งโลกครับแดดเนี่ยมาเว้นแดดนี่โอ้ยไม่ต้องห่วงครับผม ครับบรรยากาศครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อขอบคุณลูกค้าสุขุสุคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้สุนทรฟาร์มกับบ่มีหยังหลายครับทายให้เบิ่งกันซื่อครับผม วิธีการเลี้ยง แบบสุนทรฟาร์มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ